ว่าไงชานม หืม ชานมจะนอนแล้วนะ ไปชานมไปนอนไป นี่ขึ้นมาเร็ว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 ขึ้นมานอนเร็วเร็วเร็ว นี่ขึ้นมานอนนี่ นี่หมอนใครนี่ หมอนใครนี่แล้วมานอนเร็ว ว้าย <laughs> ทำไมล่ะ <laughs> ตกลงไปในเปลเลยเห็นไหม ตกลงไปในเปลเลย เอาหมอนขึ้นอ่ะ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 ทำไมทำไม ทำไมหืม หืม จับมือเหรอจับมือนะ จับมือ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 อ๋อเป็นอะไรอะ ฮะดูทำ ดูทำ <laughs> นอนแล้ว เนาะ มืดแล้ว มืดแล้วเข้านอนได้แล้ว นะ ไป เอาหมอนมานอนมามามา ทำไม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกมาเล่น ดูดูหวงหวง หวงหวงอีกหวงหมอนเหรอ นี่จะเอามาให้ตรงนี้ นี่ เอามาให้ตรงนี้ไม่ได้เอาไปไหน หล่นเลย ไม่ได้เอาไปไหนเลยเนี่ยเอามาให้ตรงนี้ให้นอน อ่ะดึงเอาเอง ดึงเอาเอง อ่ะเอายังไงเอายังไง เอาไป เออไป นี่เอา <laughs> ตกไปอีกแล้ว เอ๊ะอยู่ไหน อยู่ไหน โอ้โหกอดไว้เลยเหรอ ขอหน่อยนะขอหมอนหน่อยนะ ขอนะขอได้ไหม ขอได้ไหม ไม่ยอม หวงเหรอ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ย <laughs> ดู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  ดูดูดู เดี๋ยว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 มือติดเดี๋ยวมือติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้ไปไปก่อนไปก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่อยู่นี่แล้วมามาเอามา มา น่ะ ไป เร็ว ขึ้นมานอนมามามา โอเคนะ ราตรีสวัสดิ์นะ ชานม ดูดูดูซน จะเอ๋ <laughs> อ่ะไปเออขึ้นไปนอนไป เฮ้ยเอ้ยเอ้ยขโมยหมอน ขโมยหมอนใครเนี่ยอุ้ยอุ้ยขโมยหมอน ขโมยหมอนละ ขโมยหมอนแล้วนะ เอาไหม ของใครนี่ ไปแล้วขโมยหมอนแล้ว หมอนหายไปไหนแล้ว อ่ะนอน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  ชานม ไปละไม่กวนแล้วนะ ไม่กวนแล้วนะ ไปแล้วนะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ชานมมาส่งแม่ๆเข้านอนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ฝันดีกันทุกคนนะคะ ชานม โอ้ขอให้ฝันดีนะคะ ดูตาปลือ ตาปลือเต็มทีแล้ว ราตรีสวัสดิ์แล้วราตรีสวัสดิ์แล้ว โอ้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 ง่วงแล้วง่วงแล้ว ไปนอนแล้วนะ นอนนอนนอน พรุ่งนี้ค่อยออกมาเล่นนะ ดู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 ท่า ดูท่า หน้าตีก้นมากเลย เฮ้ย หมอนหายอีกแล้ว หมอนหาย <laughs> ชานม ไม่แย่งแล้วเหรอ ไม่แย่งแล้วเหรอ ชานม ชานม